สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคน สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับเด้อ ผู้ใดตื่นเช้ามาก็มาเบิ่ง YouTube ซะก่อนเด้อครับเด้อก่อนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ อืมมาเบิ่งตามทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเฮาครับ อืมภาคอีสานบ้านเฮาเป็นแบบใดทุกมื้อนี้ผมก็มาถ่ายอัปเดตให้เบิ่ง หม้องนี้ผมก็เคยถ่าย YouTube มาเทื่อนึงแล้วครับเด้ออันนี้ผมมาลงอีกรอบนึงครับ ผมมาลงตอนฝนตกครับ น้ำท่วมนาข้าวเพิ่นครับนี่ครับ ข้าวตายไปแล้วเหลือแต่ต้นข้าวบ่ยอมมาเยี่ยมครับ ผมมาถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงครับ นี่ครับ ปลาข้อน้อยสวมกบแก็บกบแก็บอยู่พี่น้องเลย เพิ่นครับ คนหาปลาก็มีพี่น้อง ผักตบหลายขนาดครับ ผักตบชวา ท่วมที่เดียวแหละครับ ตั้งแต่ฝนตกแห้งๆ ตกแห้งๆสองสามมื้อครับ สองเจ็ดสองได้เดือนหนึ่งนะครับมั้งครับผมคิดว่าได้เดือนหนึ่งนะครับ ตอนฝนตกแห้งๆ บอกนี้น้ำมันก็ขึ้นหลายครับ สำหรับ ผู้ใดมัก แกงเบ็ดครับ นี่ครับ เพิ่นก็มาหาแกงเบ็ดปลาคอหลายครับเด้อเนี่ย ผู้ใดมักตกปลาลงคลิปครับหัวหน้าปลาคอสุกกบเก็บกบเก็บอยู่ครับ มาแกงเบ็ดยามมื้อเช้าเด้อใครจะมาแกงนี่ ผู้ใดชอบอันลง คลิปวิดีโอซิดเบ็ด มีฮอดปลาลูกคอกพี่น้องเลย ผมบ่ได้เอากระเซอมานำ หวาน บ่ได้เอากระเซอมานำบ่เนี่ยสวดปลาลูกคอกเนี่ย บ่ ปลาลูกคอกพี่น้องเอ้ย นี่ผมจะมาสวดปลาลูกคอกให้พี่น้องเบิ่ง ว่าบ่ได้เอาบูทมากครับ ปิงหลายเด้อครับ ปิงเข็มตัวน้อยๆนะ ผมกัน อันนักกระเดียมนะครับ ปิงปลิง ปิงไม่กินเลือดเนาะครับเนาะ ใครจะบ่ยาน ย่ำย่ำมื้อเช้ามัน มาน้ำตื้นๆตัวครับ ปลาลูกคอก แต่ว่าย่ำกลางเว้นนี่แดดร้อนๆบ่เห็นดอกเด้อครับเด้อ มัน เข้า ป่าครับ หกๆพุ่น สันไผอยากกินปลาลูกคอกต้องมาย่ำมื้อเช้าครับ ผมก็บ่ได้มาลงคลิปหนองห้วยหมองนี่ หลายมื้อแล้วครับ มาถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สำหรับผมคลิปประจำผมก็ ซื้อของเก่าของห้างครับ อันนี้กับธรรมชาติก็เป็นคลิปเสริมนะครับเด้อ คลิปเสริมกับอันอาหาร การอยู่การกินเฮ็ดกับข้าวกินยามมื้อแลงครับผมลงยามมื้อเช้า นี่ครับ จะมาหากระเซอไปสวน ปลาลูกคอก อยู่ไสน้อคือบ่เห็น โอ้ยกระเซอ เอ้ยบ่มี เรื่องราคาวะ โอ้เห็นแล้วแล้ว จะได้บ่ละพี่น้อง เดี๋ยวผมไปลอกมันก็ได้ครับเด้อ เดี๋ยวผมจะไถ ให้พี่น้องเบิ่ง มันจะบ่เข้าป่าหัวหกนะครับ ตรงยางลุย ทางหัวหก มันยินเสียงน้ำมันชอบเข้าป่าเลยครับ คนลงน้ำเนี่ย มันก็จะเข้าป่า โอ้หอยเสลีก็หลายครับ เสียว ตีนขนาด ยันบาดตีนครับพี่น้อง อันตราย บ่ได้ตั้งใจว่าจะมาลงน้ำครับ เราจะมาถ่ายคลิปวิดีโอ บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ผมจะได้ลงน้ำแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้แล้วพี่น้องเด้อครับ จักตัวใหญ่แหละครับ ว้ายมันจะเข้าป่าแล้วตัวนี้ โอ้บ่ทันมันดอก ฮะ เออมัน มันอยากแตกกันแล้ว สงสัยมีคนส่วนละมั้ง เออมันแค่ละ เขาลงน้ำมันนั่น กระจายหนีไปเลยนะ บ่ได้ครับ พี่คน กวนมันแล้วพี่น้อง ก็ได้กวนมันทีหนึ่งเลย จับมันยากเลยครับ มันแขะครับ ได้หาตัวครับ ผมปล่อยละ ก็เสื้อไว้เพิ่นก่อนครับ หกโพดครับมันมีแต่หญ้า ปลาน้อยหลายๆเด้อครับ ปลาน้อย แล่นไปแล่นมาอยู่ครับ ปลาค่อหลายครับ เบิ่งลอบเพิ่นครับเพิ่นใส่ลอบจักเพิ่นจะได้บ่ครับ ดินบ่ลมนะครับ ดินแข็งครับน้ำขังไว้เป็นเดือนก็แข็งคือเก่าครับ เพราะว่ามันเป็น หินถ้ำครับ นี่ครับ ใส่รองเท้าลงเลยครับ หอยเชอรี่หลายๆเลยครับไข่หอยเชอรี่ครับผม อืมปลาค่อน้อยครับโศกกุบจับจับอยู่ นกก็มีเด้อพี่น้อง นกเป็ดครับ มีบ่กี่โตแล้วครับ คนกวนมันมันก็ย้ายไปอยู่หม้องอื่นครับ อันนี้เรือเพิ่นครับ จะไปหาปลา ปลาปลาซิวน้อยหลายขนาดครับปลาน้อย นี่ครับเรือเพิ่น นี่ครับ เพิ่นลอกไปพี่น้อง ครับย่านคนอื่นขี่ไปอยากคนอื่นลักกันขโมยครับ ขโมยหลายครับทุกมื้อนี้ นี่ครับ ลึกอยู่ อยู่นี่ก็ลึกประมาณ บ่ลึกปานใดหรอกครับ โอ้เรือเล็ก หนักเด้อครับเด้อ ครับแช่น้ำไว้ตลอด บ่โดนก็สอดครับ หนักพร้อมครับ เพราะว่า ไผมักหาปลานี่ผมว่า เรือพลาสติกดีกว่าครับ ง่ายพร้อมเบา เพิ่นเลี้ยงงัวครับอยู่ไกลๆพู้นครับ ยามมื้อเช้า อืม พาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศ ยุงหลายครับ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง หน้าฝนยุงหลายครับ ตามห้วยตามหนอง เป็นป่าครับ อืมครับใครชอบตกปลา ครับมาแกงเบ็ด ปลาคอหลายเด้อครับเด้อ นี่ก็หน้าเขาเพิ่นครับ อืม เป็นหนองส่วนรวมครับ ของหมู่บ้าน อืม ตกอีกฝั่งหนึ่งครับ อืม ฝั่งนี้ก็ปลาไหลกันครับพุ่นน่ะปลาน้อยครับ ปลาน้อยจะกุ้งครับไหลดีครับลูกนะยุบยิบยิ้มอยู่ครับ อืม อืมผักตบชวาครับ อย่างหลายเลย ตบชวา นี่ผมก็เคยลงคลิปวิดีโอเทื่อหนึ่งนะครับแถวนี้ นี่ครับโป๊ะเรือนี่ครับอืม ครับ มันไปยากพี่น้องเลยทางมันพังฝนตก อืม ผมก็จะ เมื่อเด้อพี่น้องมาที่นี่ อันเที่ยวหน้า คลิปต่อไปผมจะมาลงให้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อครับบรรยากาศ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่ครับเด้อสวัสดีครับ